ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ ตอนที่ 11 งานแถลงข่าว ในขณะนั้นนั่นเองเซียวจิ่งซึ่งรออยู่ข้างนอกก็เคาะประตูห้องแล้วถาม พร้อมหรือยังงานเลี้ยงเริ่มแล้วนะคุณพ่อโทรหาพี่บอกให้เราไปเร็วๆ ถังซีอยากดูตัวเองในกระจกก่อนแต่เธอรีบตอบรับอย่างรวดเร็วเมื่อได้ยินเซียวจิ่งเธอเปิดประตูออกมาแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้ม พร้อมแล้วค่ะพี่ไปกันเถอะ เซียวจิ่งซึ่งยืนอยู่นอกประตูอ้าปากค้างขยับริมฝีปากถามด้วยความไม่แน่ใจ เธอคือเซียวโหรใช่ไหม ถังซีงุนงงมองเซียวจิ่งแล้วพยักหน้า ก็ใช่สิคะพี่เป็นอะไรหรือเปล่า เซียวจิ่งส่ายศีรษะทันทีตอบว่า เปล่าพี่สบายดีก็แค่เธอดูแปลกไปจากเมื่อกี้นิดหน่อย ถังซีได้เห็นตัวเองสวมชุดนี้ตอนอยู่ที่ร้านก็รู้ว่าเมื่อสวมชุดนี้แล้วเธอดูสวยมีเสน่ห์กว่าปกติจึงคิดว่าเธอคงแปลกไปจากเมื่อกี้นิดหน่อยจริงๆและเอ่ยออกมาอย่างไม่จริงจังว่า อาจเป็นเพราะชุดนี้ค่ะ เซียวจิ่งไม่เชื่อคำพูดเธอเสื้อผ้าจะเปลี่ยนรูปร่างคนเราไปขนาดนี้ได้ยังไงชุดเจ้าหญิงชุดนี้เปลี่ยนแปลงความคมเข้มบนใบหน้าเธอได้ด้วยหรือ พี่คะรออะไรอยู่เหรอ ถังซีสงสัยว่าทำไมเซียวจิ่งจึงยืนนิ่งเฉยอยู่เพราะเมื่อกี้ดูเหมือนเขารีบ ไปกันเถอะ เซียวจิ่งยื่นมือให้ถังซีพร้อมกับรอยยิ้ม คุณผู้หญิงครับให้เกียรติผมดูแลคุณได้ไหมครับ ถังซียิ้มควงแขนเขาแล้วกล่าวว่า แน่นอนค่ะคุณสุภาพบุรุษ ทั้งสองเดินเลี้ยวรถไปยังห้องจัดเลี้ยงตลอดทางบรรดาแขกและบริกรหันมามองทั้งคู่กันใหญ่ นั่นคุณชายสามตระกูลเสี่ยวใช่ไหมแล้วผู้หญิงที่เดินเคียงข้างเขาคือใครเธอดูเหมือนเจ้าหญิงน้อยๆเลย ไม่คิดเลยว่าคุณชายสามตระกูลเสี่ยวจะมีแฟนแล้ว ดูสิหุ่นเธอดีๆโอ้พระเจ้านั่นคุณชายสามตระกูลเสี่ยวใช่ไหมเขาหล่อไม่เบาเลยนะเนี่ย ตอนนี้นักข่าวมาถึงแล้วจำนวนมากทุกคนรีบกรูกันเข้ามาหาถังซีกับเซียวจิ่งทั้งไมโครโฟนทั้งกล้องถ่ายรูปเล็งมาที่ทั้งสองคน คุณชายสามครับนี่แฟนของคุณหรือครับ ฉันอยากรู้จริงๆว่าหญิงสาวคนนี้มาจากตระกูลไหน ถังซีงุนงงมากเมื่อได้ยินคำพูดของคนเหล่านั้นทำไมพวกเขาจึงพูดถึงเธอซึ่งมีรูปร่างเกือบจะเหมือนเด็กผู้ชายอยู่แล้วว่าหุ่นดี พวกเขาตาบอดหรือไงนะ อีกอย่างเบิกตามองให้ดีฉันน่าไม่ใช่เจ้าหญิงน้อยแต่เป็นราชินีต่างหากเข้าใจไหม เซียวจิ่งเป็นห่วงว่าถังซีจะอึดอัดกับคำถามจากสื่อทว่าเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมองกลับเห็นชัดว่าเธอใจลอยไม่ได้สนใจอะไรเลยเขาจึงอดหัวเราะไม่ได้ และแล้วทันใดนั้นฝูงชนก็เงียบเสียงลงเซียวจิ่งหันหลังไปมองเห็นคุณพ่อคุณแม่เดินพยุงคุณปู่เข้ามา เมื่อเห็นผู้ใหญ่ทั้งสามถังซีซึ่งควงแขนเขาอยู่ก็ปล่อยมือจากเขาแล้วเดินเข้าไปหาพวกท่านทันทีเซียวจิ่งยักไหล่พูดกับนักข่าวว่า เดี๋ยวพวกคุณก็จะรู้ว่าเธอเป็นใคร หยางจิ้งเสียนได้เห็นถังซีสวมชุดเจ้าหญิงชุดนี้มาก่อนแล้วแต่เธอต้องนิ่งอึ้งเมื่อเห็นถังซีตอนนี้เซียวโหรดูสวยกว่าตอนอยู่ที่ห้องเสื้อถึงจะสวมชุดเดียวกันแต่แตกต่างกันมาก ตอนนี้เธอดูสวยสมบูรณ์แบบ แม้จะไม่เห็นว่าอะไรที่ผิดแปลกไปแต่เธอรู้สึกว่าถังซีนั้นสวยงามขึ้นทันตาเห็น เซียวหงลี่เองไม่ได้คาดหวังว่าถังซีแต่งหน้าแล้วจะดูเหมือนเจ้าหญิงจริงๆขนาดนี้เขาเลิกคิ้วลูบผมถังซีด้วยความรักขณะกล่าวกับเธอ เจ้าหญิงน้อยของพ่อพ่อแทบจำหนูไม่ได้ ปู่ก็เหมือนกัน คุณปู่เซียวหัวเราะ ถังซีเป็นคนประเภทที่ใจดีกับใครก็ตามที่ใจดีกับเธอเมื่อได้ยินคำหยอกเย้าน่ารักน่ารักจากทุกคนเธอก็ล้อเล่นว่า คุณปู่คะคุณพ่อคุณแม่ทุกคนหมายความว่าหนูดูขี้เหร่จนจำกันไม่ได้เหรอคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ หลานน่าสวยจนเราจำไม่ได้ต่างหาก คุณปู่เซียวตอบด้วยท่าทางมีความสุข ท่านดีใจมากที่หลานสาวไม่ได้เศร้าสร้อยเสียใจด้วยว่าพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดไม่ต้องการเธอ ในเวลานี้นักข่าวที่ห้อมล้อมเซียวจิ่งต่างหันมาหาพวกท่าน คุณเซียวครับเราได้ยินว่าคุณมีข่าวสำคัญมากจะประกาศคืนนี้ผมขอถามหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นข่าวอะไร เมื่อเห็นว่าบิดามารดาและน้องสาวรายล้อมไปด้วยนักข่าวเซียวจิ่งจึงตั้งใจเดินเข้าไปในกลุ่มพวกเขาและกล่าวด้วยรอยยิ้ม เพื่อนเพื่อนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักครับถามคำถามมาทีละข้อนะครับไม่ต้องรีบเรามีเวลาให้10 นาที ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเซียวหงลี่ก้าวออกมาข้างหน้ายกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้นักข่าวเงียบเสียงลงและเริ่มกล่าว วันนี้เราได้จัดงานแถลงข่าวนี้ขึ้นเพราะเรามีข่าวดีจะแจ้งให้ทุกท่านทราบ ถึงตอนนี้หยางจิ้งเสียนก็เดินออกมาข้างหน้าพร้อมกับถังซีเซียวหลี่จับมือถังซีและกล่าวด้วยรอยยิ้ม นี่คือลูกสาวของผมเซียวโหรตอนเธอเกิดมีใครบางคนลักพาตัวเธอไปจากเราเพราะความแค้นที่มีมาเนิ่นนานหลังจากตามหาเธอมา23 ปี ในที่สุดเราก็ได้พบเธออีกครั้ง วันนี้ผมจึงอยากแนะนำเธอให้ทุกคนได้รู้จัก คำพูดของเขาทำให้นักข่าวนึกขึ้นได้ถึงข่าวภรรยาเซียวหงลี่ตั้งท้องลูกคนที่สี่ แต่ อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดเซียวหลิงก็มีลูกชายแค่3 คนหลายคนเดาว่าลูกคนที่4ของพวกเขาคลอดออกมาตายไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้ยินเขาแถลงข่าวเช่นนี้ในวันนี้ บรรดานักข่าวตื่นเต้นอย่างมากในทันทีทุกคนรีบก้าวมาข้างหน้า ขออนุญาตนะคะคุณนายเซียวคะเป็นเรื่องจริงอย่างที่คุณเซียวพูดเหรอคะ เนื่องจากเซียวหลี่ทำงานในหน่วยงานเทศบาลไม่ได้ดำรงตำแหน่งใดๆในเซียวกรุ๊ปคนทั่วไปจึงเรียกเขาว่าคุณเซียวและเรียกว่าเซียวหงอี้ว่าท่านประธานเซียวเพื่อแยกความแตกต่างระหว่างสองพี่น้อง หยางจิ้งเสียนพยักหน้าด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าและน้ำตาในดวงตา ใช่ค่ะขอบคุณพระเจ้าในที่สุดฉันก็ได้พบลูกสาวของฉันอีกครั้งหนึ่ง ทันใดนั้นนักข่าวคนหนึ่งก็หันไปหาคุณปู่เซียวและเอ่ยถามท่าน คุณเซียวครับคุณต้องตื่นเต้นมากแน่ๆเห็นได้ว่าคุณยิ้มอย่างมีความสุข คุณปู่เซียวแทบจะไม่เคยปรากฏตัวในสื่อไม่บ่อยนักที่ท่านจะตอบคำถามจากนักข่าวแต่วันนี้ท่านให้เป็นข้อยกเว้นท่านยิ้มและตอบว่า ใช่ครับผมคิดว่าไม่มีความหวังแล้วแต่พระเจ้าสร้างความประหลาดใจให้ผมอย่างมาก ผมมีความสุขมากที่หลานสาวของผมได้กลับบ้าน ทันใดนั้นนักข่าวคนหนึ่งก็ถามขึ้น คุณเซียวครับคุณบอกได้ไหมครับว่าใครเป็นคนนำคุณหนูเซียวไปเลี้ยงดูหรือจะให้ถูกคือใครกันครับที่เป็นคนลักพาตัว ประกายดุดันปรากฏแวบขึ้นในดวงตาเสียวงีเขาจดจำชื่อหนังสือพิมพ์ที่นักข่าวคนนี้สังกัดไว้ในใจ ทันใดนั้นถังซีก็ก้าวออกมาเธอยิ้มให้กล้องด้วยดวงตาอ่อนโยนทว่าสายตานั้นทำให้นักข่าวรู้สึกเย็นว่าไปถึงสันหลังถังซีกล่าวอย่างสุภาพ เป็นความเจ็บปวดของคุณพ่อคุณแม่ที่ฉันถูกลักพาตัวไปฉันจึงหวังว่าพวกคุณจะไม่พยายามเปิดแผลนั้นขึ้นมาอีกคุณอยากรู้ชีวิตในอดีตของฉันใช่ไหมคะ อย่างไรก็ตามก่อนที่เธอจะกล่าวต่อไปถังซีก็รู้สึกว่ามีมือยื่นมาจับมือเธอไว้ เธอหันหลังไปมองก็พบว่าเป็นหยางจิ้งเสียนเธอยิ้มให้มารดาแล้วกล่าวต่อไป ฉันไม่มีอะไรปิดบังฉันถูกลักพาตัวไปยังหมู่บ้านบนภูเขาในเมือง W ฉันเติบโตขึ้นบนภูเขาคุณนึกภาพไม่ออกหรอกว่าฉันเป็นอยู่อย่างไรและเมื่อนึกย้อนกลับไปฉันก็จินตนาการไม่ออกเหมือนกันว่าที่นั่นคือบ้านของฉัน สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ